ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี รับผิดชอบในส่วนของการจัดตลาดย้อนยุคเมืองละโว้ ซึ่งได้รับงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน โซนด้านหน้าของตลาดมีการจัดนิทรรศการโคกหนองนาจำลอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ความพิเศษของตลาดย้อนยุคเมืองละโว้ คือการแลกเบี้ยโบราณแทนการใช้เงินสดให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศย้อนยุคย้อนกลับไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผ่านการจับจ่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยเบี้ยราคาต่างๆ มีการนำร้านค้าชวนชิม ผลิตภัณฑ์โอท็อปจากจังหวัดลพบุรีและใกล้เคียง มาร่วมออกร้านจำหน่ายสินค้าจากผู้ประกอบการรวม 59 ราย แบ่งเป็นประเภทโอท็อปชวนชิม ซึ่งจำหน่ายอาหารสตรีทฟู้ดที่มาในธีมย้อนยุคอาทิผัดไทย หอยทอด อส่วน ก๋วยเตี๋ยวเรือ ส้มตำ ลูกชิ้นทำเอง ไอศกรีมกะทิ สายไหมโบราณ และน้ำสมุนไพร รวมจำนวน 36 ราย ประเภทโอท็อปทั่วไป จำหน่ายผ้า เครื่องแต่งกาย ของขวัญของฝาก เครื่องประดับของที่ระลึกและของใช้จำนวน 23 ราย โดยรายได้จากการจำหน่ายสินค้าตลอด 10 วัน 10 คืน เป็นเงินทั้งสิ้น 3,983,350 บาท เพิ่มขึ้นจากปี 2566 คิดเป็นร้อยละ 35 ทั้งนี้ผู้ประกอบการที่มียอดจำหน่ายสะสมสูงสุดได้แก่ ศูนย์ศิลปินโอท็อปจังหวัดลพบุรี จากอำเภอโคกเจริญ ซึ่งจำหน่ายผ้าทอมัดหมี่ ผ้าทอมืออัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี รวมยอดจำหน่ายตลอดงานเป็นเงิน 276,670 บาท สะท้อนให้เห็นว่าผ้าทอมัดหมี่ของจังหวัดลพบุรี มีความสวยงามโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชุดไทยโจงกระเบนประยุกต์ที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เลือกสวมใส่ในพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น ก็เป็นผ้าทอมัดหมี่สี่ตะกอ ผ้าลายพระราชทานผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญา จากกลุ่มสตรีอาสาบ้านพวน อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี และชุดไทยโจงกระเบนประยุกต์ที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เลือกสวมใส่นั้นก็เป็นผ้าทอมัดหมี่สี่ตะกอ ผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา จากกลุ่มสตรีอาสาบ้านพวน อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เช่นกัน ส่งผลให้ผ้าทอมัดหมี่ของจังหวัดลพบุรีเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และเป็นอีกหนึ่งในสินค้าเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัด จังหวัดลพบุรี ภายใต้การนำของนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี ยังคงมุ่งมั่นดำเนินงานตามภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ชาวจังหวัดลพบุรี ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง